สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ทาง BMC TV รายการ Lady and Family ค่ะ ตอน Zonta Academy by Zonta กรุงเทพ 6 วันนี้เราได้พบกับ แขกผู้มีเกียรติของเรานะคะ มาด้วยเรื่องของเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศค่ะ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากซอนเชี่ยน ชิษณ์ชาภา พานิชค่ะ ซึ่งกำลังเรียนปริญญาโทอยู่ที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็เป็นเลขานุการของสโมสรซอนต้ากรุงเทพ 6 ค่ะ วันนี้ดิฉันถวิลวดีบุรีกุล ซึ่งเป็นอดีตนายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพ 6 แล้วก็เป็นผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาของสถาบันพระปกเกล้า ก็จะเป็นพิธีกรที่จะซักถามกับ น้องโลมนะคะ ซึ่งเรียกว่าน้องโลมเรื่องของการเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศ เพราะเมื่อไม่นานมานี้น้องโลมได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการความเสมอภาค เพราะว่าได้ยื่นคำร้องนะคะถึงคณะกรรมการวินิจฉัยว่าด้วยการเลือกปฏิบัตินะคะด้วยเหตุแห่งเพศเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยน้องโลมคงจะเล่าให้ฟังแหละว่ามันเป็นมาอย่างไรค่ะ ขอเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็จริงๆคำร้องของโรมอะค่ะก็เป็นคำร้อง หนึ่งในคำร้องหลายๆคำร้องที่ถูกยื่นต่อคณะกรรมการวินิจฉัยการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศค่ะ
ค่ะ
ก็เหตุการณ์มันเกิดอย่างนี้ค่ะอาจารย์คือว่า หนูเรียนจบนิติศาสตร์มาเนาะหนูก็อยากทำงานเป็นทนายความก็เลยไปสมัครอบรมวิชาว่าความของสำนักฝึกอบรมวิชาว่าความสภาทนายความค่ะ ก็ในระหว่างไปก็ยื่นเอกสารครบแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ท้วงติงว่าถ้าเราจะแต่งกายเป็น ชุดนักศึกษาเอ้ยชุดผู้หญิงอะค่ะเป็นยูนิฟอร์มผู้หญิงในการเข้าสอบเข้าอบรมเนี่ยเราจะต้องยื่นคำขออนุญาตต่อผู้อำนวยการสภานะ
ค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยจะถูกหักคะแนนหรือว่าจะถูกไล่ออกจากห้องสอบแล้วแต่ดุลยพินิจกรรมการอะไรอย่างเงี้ย หนูก็มองว่าอ้าวถ้าสมมุติว่า ถ้าหนูเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยทำไมหนูจะต้องแบบมายื่นคำขออนุญาตแต่งกายตามเพศสภาพอีกในเมื่อเพศสภาพเราเป็นผู้หญิงเราก็อยากที่จะแต่งกายตามกฎระเบียบแนวปฏิบัติของยูนิฟอร์มผู้หญิงอะค่ะคืออย่างสุภาพเรียบร้อยไม่ได้ขอที่แบบจะปฏิบัติ
ค่ะ
แต่งตัวให้แบบมันเกินเลยจากที่ระเบียบกำหนดไว้เลยแต่ทำไมจะต้องมาบังคับให้เราแต่งกายเป็นผู้ชายด้วยอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยถามว่าถ้าไม่ยื่นจะถูกอะไรก็เหมือนที่บอกจะถูกลงโทษดังกล่าว
ลงโทษโดยตัดคะแนน
แล้วถ้า ตัดคะแนนที่ทำข้อสอบเขาเขียนได้ตัดไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ดุลยพินิจอะค่ะอาจารย์
ค่ะ
ซึ่งสมมติว่าถ้าสมมติเราสอบได้ผ่านเกณฑ์มา2คะแนนอย่างเงี้ยแล้วเขาตัด3เราก็ไม่ผ่านอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันส่งผลกระทบต่ออนาคตเราโดยตรงอย่างเงี้ยทั้งที่แบบว่าเฮ้ยมันเป็นสิทธิ์ในการกำหนดอัตลักษณ์ทางเพศของเรานะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้ ขอ privilege อะค่ะไม่ได้ขอการฝ่าฝืนกฎระเบียบว่าจะแต่งกายกระโปรงสั้นกว่าปกติหรือไม่อะไรยังไงก็คือ
ค่ะ
จะ follow ตามกฎระเบียบของผู้หญิง ทุกอย่างเลยอะค่ะไม่ได้ขอไปมากกว่านั้น
ค่ะ ค่ะซึ่งบังเอิญประเทศไทยก็ได้คำนึงถึงเรื่องนี้มีพรบที่สำคัญพรบหนึ่งคือพรบส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศซึ่งกำหนดให้มีคณะกรรมการอยู่2ชุดคือคณะกรรมการส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศกับคณะกรรมการชุดที่น้องโรมไปร้องนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าคณะกรรมการวรพนี่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของความคิดของคนและในที่สุดจะเกิดอะไรให้น้องโรมเล่าต่อนะคะ
ค่ะ <coughs> ก็หลังจากที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมตรงนี้แล้ว ก็คือทำไมจะต้องให้เรามายื่นหนังสืออย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ เราก็เลยคิดว่าคนอื่นที่เขาแต่งกายตามเพศสภาพปกติเขาไม่ต้องยื่นแต่เรากลับต้องยื่นเราก็เลย ร่างคำร้องต่อคณะกรรมการวรพเพื่อให้
ค่ะ
คณะกรรมการเนี่ยวินิจฉัยว่ากรณีเนี้ยเราถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศไหมเพราะว่า ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่เห็นต้องยื่นหนังสือขออนุญาตเลย
ค่ะ
เขาก็สามารถเข้าสอบได้ปกติโดยที่ไม่ต้องกำหนดเงื่อนไขว่าจะถูกหักคะแนนจะถูกไล่ออกจากห้องสอบแต่พอมาเป็นเราเนี่ย กับเรากลับจะต้องยื่นหนังสือขออนุญาตแถมยื่นไปนะคะเขาก็ไม่ได้การันตีนะคะว่าเราจะไม่ถูกลงโทษเพราะเขาก็บอกว่ายื่นหนังสือขออนุญาตเนี่ยเป็นแค่วิธีแนวปฏิบัติ แต่ก็ยังถือว่าเป็นการผิดกฎระเบียบอยู่ก็ยังล่อแหลมต่อการที่จะถูกหักคะแนนอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็ยื่นเหตุการณ์เนี่ยค่ะเล่าเหตุการณ์ในคำร้องแล้วก็ยื่นต่อท่านคณะกรรมการ จนคณะกรรมการวรพได้มีคำวินิจฉัยออกมา ก็บอกว่าการกระทำของสภาทนายกรณีนี้ถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติจริงๆและโดยที่การเลือกปฏิบัติเนี้ยค่ะเป็นการเลือกปฏิบัติเพราะว่าเรามีเพศสภาพไม่ตรงกับเพศโดยกำเนิด
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะก็คำวินิจฉัยก็ออกมาเป็นคุณกับเราแล้วก็ นักศึกษาที่เข้าไปอบรมวิชาว่าความที่เป็นบุคคลข้ามเพศหลายคนด้วยที่มีเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดไม่ว่าจะเป็นผู้ชายข้ามเพศหรือผู้หญิงข้ามเพศจากคำวินิจฉัยก็คือ ให้สภาทนายต้องเปลี่ยนกฎนะคะแก้ไขกฎระเบียบให้รับรองการแต่งกายของอัตลักษณ์ทางเพศที่ไม่ตรงกับเพศกำเนิดด้วย
ค่ะตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากกฎหมายที่ฉันพูดถึงเมื่อกี้คือกฎหมายพระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศพ.ศ. 2558 ค่ะซึ่งเป็นการ คุ้มครองบุคคลหลากหลายทางเพศด้วยแล้วก็ที่สำคัญกรรมการ ชุดนั้นนะคะก็ได้วินิจฉัยซึ่งถือว่าเป็นคุณกับ ผู้หลากหลายทางเพศแล้วก็พวกเราหลายคนความจริงไม่ใช่เฉพาะ
ผู้ร้อง ค่ะ
กลุ่ม LGBT เท่านั้นแต่ว่ากลุ่ม ทุกคนที่มีความคิดที่ แตกต่างไปนะคะโดยเฉพาะคำว่าเพศกำเนิดกับเพศสภาพเนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะเกิดมาเป็นเพศหนึ่งแต่ว่าพอเติบโตแล้วเขาไม่อยากที่จะเป็นเพศกำเนิดมีเพศกำเนิดแบบนั้นเขาชอบที่จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็เป็นสิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นกรรมการวรพเนี่ยก็ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วในที่สุดเนี่ยผลการวินิจฉัยนี้ก็จะเป็น มาตรฐานเนาะน้องลมนะ
ค่ะเป็นบรรทัดฐาน
เป็นบรรทัดฐานต่อไปสำหรับคนที่มีความคิดที่จะเลือกปฏิบัติแล้วก็อ้างระเบียบของตัวเองค่ะอาจารย์ถวิลวดีก็ได้ประสานงานนะคะรวมทั้งท่านอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวก็ประสานงานไปยังสภาทนายซึ่งตอนนั้นเนี่ยกรรมการวรพยังไม่ได้วินิจฉัยออกมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะไม่ประสบความสำเร็จนะคะแต่ว่าในที่สุดเนี่ยเมื่อมีการวินิจฉัยก็ถือว่าเป็นคุณนะคะดิฉันถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็คงจะไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นอีกน้องลมว่าจะเกิดขึ้นอีกไหม
ค่ะ หนูว่าเกิดแน่นอน
เกิดก็ต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเอาเรื่องนี้เข้ามาอีกเพราะว่าคณะกรรมการวินิจฉัยการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศกรรมการชุดนี้มีความหมายมากนะคะซึ่งกรรมการชุดนี้เนี่ยก็ประกอบไปด้วย สมาชิกนะฮะคณะกรรมการทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน10คนซึ่งก็มาจากความหลากหลายมีทั้งหน่วยงานต่างๆแล้วก็มีสหวิชาชีพเนาะ
ค่ะ
ที่มาพิจารณาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ เป็นคุณกับทุกๆคนในประเทศไทยซึ่งถ้าเราไปยึดแค่กฎหมายแพ่งกฎหมายอาญาแล้วไม่มีกฎหมายเฉพาะเนี่ย ก็รู้สึกว่าจะเป็นปัญหานะในเรื่องของการคิดถึงความแตกต่างเรื่องสิทธิมนุษยชนด้วยคราวนี้น้องลมคิดว่าเราควรจะส่งเสริมเรื่องนี้อย่างไรเพื่อไม่ให้หน่วยงานอื่นๆเนี่ย ทำแบบนี้แล้วก็ต้องมาร้องกันแบบนี้
ก็หน่วยงานอื่นๆนะคะเขาก็จะต้องทบทวนกฎระเบียบของตัวเองอะค่ะว่ากฎระเบียบของเราที่ออกมานานแล้วอะค่ะได้กำหนดสิทธิ์ในการแต่งกายเนี่ยเฉพาะเพศกำเนิดชายหรือเพศกำเนิดหญิงแค่สองเพศไว้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าคุณบอกว่าชายกับหญิงของคุณเนี่ยมันคือเพศกำเนิดชายกับเพศกำเนิดหญิงแสดงว่าคุณกำลังหลงลืมบุคคลที่มีเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาก็อาจจะเป็นเหมือนกรณีของดิฉันเนี่ยค่ะที่มีเพศกำเนิดเป็นชายแต่เพศสภาพเป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นเวลา เข้าสู่กระบวนการ รับประโยชน์ตามกฎระเบียบนั้นๆเข้าถึงทรัพยากรภายใต้ระเบียบนั้นๆดิฉันก็จะต้องแต่งกายให้มันตรงกับเพศกำเนิดก็คือผู้ชาย
ค่ะ
ทั้งที่เพศสภาพของเราเป็นอีกเพศหนึ่งไปแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องการที่จะแต่งกายให้มันขัดกับ ความรู้สึกของเราให้มันขัดกับอัตลักษณ์ของเราเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะกฎระเบียบที่มันยังยึดอยู่เฉพาะเพศกำเนิดชายต้องแต่งตัวยังไงเพศกำเนิดหญิงต้องแต่งตัวยังไงคุณจะต้องมีตัวเลือกให้กับเพศอื่นๆเพศสภาพอื่นๆให้เขามีสิทธิ์ที่จะเข้ารับประโยชน์ภายใต้กฎระเบียบอันนั้นโดยที่เขาสามารถจะแต่งกายตามเพศสภาพของเขาได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วคงไม่ใช่เฉพาะการแต่งกายเนาะคงมีเรื่องของการดำรงชีวิตเพราะคำว่าเพศเนี่ยไม่ใช่แค่เซ็กแต่คำว่า gender นะคะเซ็กนี่ก็คือออกมาเป็นหญิงเป็นชายเนาะแต่ว่า gender เนี่ยเอามิติของ สังคม มิติการแสดงออกเข้าไปใส่ด้วย จึงเป็น gender เพราะฉะนั้นมันถึงไม่ใช่มีแค่หญิงกับชายค่ะ แต่มีเรื่องของกลุ่มหลากหลายทางเพศด้วย เพราะฉะนั้นคำว่า gender equality จึงเป็นเรื่องที่สากลเขายอมรับกันในเป้าหมายการพัฒนาแห่งสหประชาชาติมิติที่ 5 เรื่องของ gender equality คือความเท่าเทียมระหว่างเพศ ความเสมอภาคระหว่างเพศนะคะ เท่ากันไม่ใช่เท่าเทียม ไม่ใช่เรื่องของการหารยาวที่จะต้องมาแบ่งเท่ากัน แต่ว่าได้คำนึงถึงความเป็นธรรมที่เกิดขึ้นกับบุคคลนะคะ คราวนี้เรากลับมามองสังคมไทยค่ะน้องลมคิดว่าสังคมไทยเนี่ย ยังเลือกปฏิบัติอยู่เยอะไหม
เยอะค่ะ
ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหม นอกจากเรื่องที่น้องโลมเจอ มีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
ก็เรื่องนี้คือเป็นแค่องค์กรเดียวค่ะอาจารย์จริงๆจริงๆตั้งแต่พรบนี้มีผลใช้บังคับตั้งแต่ปี58อ่ะ
ค่ะค่ะ
เคสที่ขึ้นมาสู่คณะกรรมการวรพก็6มีแค่60 61เคสเองค่ะมันกำลังหมายความว่าอะไรมันกำลังหมายความว่าองค์กรอื่นๆที่ยังไม่ได้แก้ไขกฎระเบียบ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังมีการบังคับให้ผู้ชายข้ามเพศผู้หญิงข้ามเพศจะต้องแต่งกายที่ขัดกับอัตลักษณ์ทางเพศของตัวเองอยู่
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งบางที่ที่มีการอนุโลมแต่ก็ยังล่อแหลมให้ผู้มีอำนาจนะคะให้เจ้าพนักงานจะต้องใช้ดุลยพินิจในการลงโทษได้เสมอเพราะว่ากฎระเบียบมันไม่ได้รองรับอัตลักษณ์ของบุคคลอื่นนอกจากเพศกำเนิดชายกับเพศกำเนิดหญิงเลยเพราะฉะนั้นแน่นอน61เคสมันไม่ใช่แค่นี้แน่นอนมันจะต้องมีมากกว่านั้นใช่
ค่ะ มันน้อยจังเลยฮะ
มันต้องมีมากกว่านั้นที่ยังไม่ถึงน้ำมือของคณะกรรมการวรพ มันมีมากกว่านั้นแน่นอนค่ะอาจารย์
เขาอาจจะไม่รู้ช่องทางที่จะเข้าถึง
ไม่รู้ใช่ค่ะไม่รู้เยอะมาก
ต้องถามว่าน้องโลมรู้ได้ยังไงว่ามีช่องนี้ด้วย
เรารู้เนี่ยเพราะว่าเราเรียนนิติศาสตร์ไงค่ะอาจารย์ แต่มันจะมีคนที่ถูกเลือกปฏิบัติแล้วไม่ได้เรียนนิติศาสตร์เยอะแค่ไหนอะแล้วบางคนที่เรียนนิติศาสตร์แล้วไม่ได้พัวพันหรือว่าทำงานเกี่ยวกับเรื่อง gender เขาก็ไม่ได้รู้พระราชบัญญัติอันนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามีเครื่องมือตรงนี้ให้เขาสามารถที่จะเรียกร้องสิทธิความเป็นธรรมให้ตัวเองได้อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะบังเอิญอาจารย์ถวิลวดีเองเนี่ยเป็นกรรมการส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศ
ค่ะ
ตามพรบแห่งนี้นะคะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งก็บังเอิญได้ สอนหลักสูตรนี้แล้วก็น้องโลมก็มาเรียนนะคะแล้วก็ได้รู้จักกับผู้ทรงคุณวุฒิอีกหลายๆท่านที่เคยเป็นกรรมการวรพก็ได้ให้คำแนะนำนะคะเพราะฉะนั้นคราวนี้เรามามองว่าแล้วอีกหลายคนที่เขาประสบปัญหาแบบนี้แต่เข้าไม่ถึงเพราะฉะนั้นนับแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยมีคำแนะนำแล้วค่ะอยากจะให้น้องโลมแนะนำหน่อยว่าเขาจะไปหาใครเขาจะทำยังไงตอนน้องโลมไปทำเนี่ยน้องโลมทำยังไงฮะขั้นตอนนั้น
ก็จริงๆอ่ะที่เรารู้สึกว่าของเรามันง่ายกว่าคนอื่นก็ตรงที่ว่า <laughs> หนึ่งแหละเราเรียนนิติศาสตร์สองเราได้แบบได้มาเรียนที่สถาบันพระปกเกล้าด้วยได้รู้จักอาจารย์ที่แบบเป็นผู้ชี้นำเราด้วยคือแต่ก่อนอ่ะต้องบอกว่าหนูรู้จักพรบนี้มานานแล้วแต่ไม่กล้าใช้ค่ะเพราะว่าไม่รู้กฎระเบียบข้าง ไม่รู้กฎระเบียบย่อยภายใต้กฎหมายเนี่ยค่ะว่ามันจะต้องยื่นคำร้องกับใครอะไรยังไงเพราะในตัวพระราชบัญญัติเนี่ยเขาจะบัญญัติเฉพาะหลักการหลักๆค่ะอาจารย์แต่เขาจะไม่ได้บอกหรอกว่าเราจะต้องยื่นกับใครที่ไหนยื่นเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยวาจาหรืออะไร
ค่ะ
อันเนี้ยเรามารู้ภายหลังแต่ตอนนั้นก็คือ พึ่งบารมีอาจารย์โดยตรงเลยตรงที่ว่าอาจารย์บอกว่าให้ไปติดต่อคนนี้นะเราค่อยยื่นหนังสือไปกับคนที่อาจารย์แนะนำแต่ก็มารู้ภายหลังว่าจริงๆอ่ะเราสามารถติดต่อ
ค่ะ
กรมกิจการสตรีได้โดยตรงเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบโทรเข้าไปเล่าให้เขาฟังก็ได้เขาก็ยินดีที่จะจดคำร้องให้เรา
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะเขียนมาเป็นคำร้องแบบไหนก็ได้ค่ะอาจารย์ไม่จำเป็นต้องเป็นภาษากฎหมายหรืออะไรเลยแค่เล่าพฤติการนะคะว่าเราได้รับความเสียหายจากการถูกเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศอย่างไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ต้องถือว่า ตอนนี้ก็คือในปฏิบัติก็ชัดเจนแล้วว่าคุณโทรไปก็ได้โทรเข้าหากรมกิจการสตรีโดยตรงก็ได้
อืม ค่ะโทรเบอร์อะไรคะ มีเบอร์ของกรมใช่ไหมคะ
มีเบอร์ของกรมค่ะเข้าไปใน Facebook หรือว่าเข้าไปในเว็บของกรมกิจการสตรีเลยก็ได้ค่ะเป็นเว็บไซต์
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะมีหน่วยงานเกี่ยวกับของที่ดูแลเกี่ยวกับพรบนี้โดยตรงค่ะเป็นหน่วยงานวินิจฉัยการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศ
ค่ะ
ค่ะก็จะมีเจ้าพนักงานรับแล้วก็ รับแจ้งแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาพอไม่จะเขียนคำร้องให้เราโดยที่แบบว่าเราไม่ต้องเขียนเองเลยก็ได้ไงค่ะ
ค่ะ
ท่านเขาอำนวยความสะดวกแม้กระทั่งว่าเราโทรไปเล่าเสร็จแล้ว เขาก็จะจดแล้วเขาก็จะส่งมาให้เราดูด้วยว่า ที่แจ้งมาเนี่ยแล้วที่เขาได้บันทึกลงไปเนี่ยได้ตรงตามความประสงค์ของผู้ร้องไหมตรงตามเหตุการณ์ที่ผู้ร้องได้ประสบมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ร้องอย่างนั้นได้
แล้วใช้เวลานานไหมคะกว่าจะ รู้เรื่องเนี่ย
นานค่ะ <laughs> คือถ้าตาม process ที่กฎหมายกำหนดมาจริงๆอ่ะมันไม่นานมันคือเรื่องรับเรื่องโยนเรื่องส่งเรื่องกันไปจนกระทั่งกรรมการรับคำร้องอะค่ะมันแค่3 วันแต่ความเป็นจริงแล้วมันนานกว่านั้นเยอะมากค่ะอาจารย์แม้กระทั่งแบบหนูแม้กระทั่งรู้แบบรู้จากอาจารย์รู้จากเจ้าพนักงานข้างในก็ยังรู้สึกว่ามันนานเลยนะนี่ยังไม่รวมถึงบอกคนอื่นที่เขาแบบจะมาอาศัยพรบนี้โดยที่แบบไม่รู้จักใครอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าพอปฏิบัติจริงๆแล้วมันนาน
ค่ะ
แต่ก็ <laughs> แต่ก็คิดว่ามันน่าจะมีอนาคตที่แบบว่า
แต่ก็ ในที่สุดก็ได้รับความเป็นธรรมครับคือมันมีขั้นตอนในการทำงานเนี่ยแหละค่ะระบบราชการที่เป็นอุปสรรคจริงๆซึ่งจะต้องแก้ไขเวลาประเมินผลกระทบของกฎหมายตามมาตรา77ของรัฐธรรมนูญเนี่ยที่บอกว่าต้องประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายคงต้องพิจารณาเรื่องนี้เพราะว่ากระบวนการมันล่าช้าจน
ใช่
น้องโลมได้สอบ
ได้สอบก่อนคำวินิจฉัยออกมา
ไปแล้ว ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่า ทางท่านอธิบดีกรมกิจการสตรีเนี่ย ก็รอคำวินิจฉัยนะคะเพราะว่ากรรมการไม่ครบองค์เนี่ยท่านอธิบดีก็ได้ช่วยส่งหนังสือไปนะคะแต่เนื่องจากว่าระเบียบของสภาทนายยังไม่เปลี่ยนก็เลยต้อง
ค่ะ
น้องลมก็เลยต้องไปสอบแต่ในที่สุดเนี่ยคะแนนน้องลมเนี่ยเขาทำได้ดีเขาทำได้เก่งนะคะเขาก็สอบผ่าน
ค่ะ
ค่ะสอบผ่านถึงแม้คุณจะตัดคะแนนหรือไม่ตัดคะแนนฮะต้องลุ้นแต่พวกเราก็ลุ้นเพราะว่าถ้าเกิดแบบเกินไป2คะแนนแล้วก็แบบ
ก็ลุ้นเหมือนกันใช่
แล้วคุณตัดเข้าไป3คะแนนเขาก็จะไม่ได้ทันทีนี่คือสิ่งที่พวกเราห่วงกังวลนะคะแต่ในที่สุดเนี่ยขั้นตอนของทางราชการเนี่ย ก็มาถึงคือมันผ่านไปเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะเพราะว่า เรื่องของประธานที่ลาออกนะคะแล้วก็เลือกใหม่กว่าจะได้แล้วก็มาประชุมกันเนี่ยทำให้เสียโอกาสเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ต้องแก้ไขเพราะว่าทำให้บุคคลต่างๆไม่ได้รับความเป็นธรรมด้วยกระบวนการราชการนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าก็เป็นการเลือกปฏิบัติไปในตัว
ประธาน ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ประสบกับตัวเรื่องนี้เองเนี่ยเราจะไม่รู้เลยค่ะนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันยังมีอีกหลายเรื่องนะคะน้องโรมจำเคสอีกอื่นๆเคยจำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างเคสของคุณบุ๋มปนัดดาเนาะ
อืมค่ะ
อันนั้นก็คือ เรื่องของการดูแล คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะดูแลลูกแล้วก็จะพาลูกไปต่างประเทศไปเรียนพิเศษไปอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องให้คุณพ่อเนี่ย มาเซ็นหนังสือรับรองซึ่งจริงๆแล้วคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ดูแลลูกมาตั้งนานแล้วแต่ก็ต้องไป
อืม ค่ะ
ใช้ คุณพ่อมาด้วยอะไรซึ่งก็ไม่ค่อยสะดวกอะไรเงี้ยก็ร้องไปนะคะแต่ปรากฏว่าก็วินิจฉัยที่ไม่เป็นคุณกับคุณบุ๋มอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเราได้เคยเชิญผู้ทรงคุณวุฒิมาพูดเรื่องนี้นะคะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันยาวในสังคมไทยที่
ใช่
มีการเลือกปฏิบัติตั้งแต่แรกแล้วก็ทำให้กระบวนการไม่เป็นธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะคราวนี้เรากลับมาถึงเรื่องของพรบนี้น้องโรมคิดว่าพรบนี้เนี่ยมัน
ค่ะ
ควรจะแก้อะไรไหม
อย่างแรกก็คือแก้เรื่องตัว โครงสร้างของคณะกรรมการวรพค่ะอาจารย์เพราะว่าอย่างกรณีที่โรมยื่นไปอะปัญหาแรกก็คือหนึ่งก็คือล่าช้าจะเห็นว่า
ค่ะ
คำวินิจฉัยออกมาไม่ทันวันเข้าสอบซึ่งก็เสี่ยงนะเพราะว่าถ้าวันนั้นอ่ะวันเข้าสอบอะค่ะที่เขาให้หนูลงชื่อว่าแต่งกายผิดระเบียบใส่กระโปรงนะแล้วก็ไอ้เซ็นให้หนูอายต่อหน้าสาธารณชนอย่างเงี้ย
อ๋อ เหรอฮะ
ใช่ แล้วถ้าวันนั้นคณะกรรมการที่ตรวจข้อสอบหนูว่าเขาหักคะแนนหนูจริงๆให้เซ็นรับทราบว่าแต่งกายผิดระเบียบเพราะใส่กระโปรงค่ะ
เขาได้เซ็นให้เซ็นรับรองเลยค่ะ แล้วคนอื่นก็เห็น
เห็นค่ะเพราะว่าเขาถือบัตรหนูแล้วเขาก็จ้องหน้าหนูแล้วก็ถือบัตรแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเราเป็นผู้ชายแต่เราแต่งใส่กระโปรงมันถือว่าเป็นการผิดระเบียบเพราะฉะนั้นให้เซ็นในใบลงชื่อค่ะ
อ่า
วงเล็บใส่กระโปรงแล้วก็เซ็นรับทราบให้เขาหน่อย เพื่อกรรมการตรวจข้อสอบหนูเขาจะได้รู้ว่าหนูอะทำผิดกฎนะ
อืม
หนูก็เลยถามว่าเอาแล้วจะเป็นยังไงต่อไปเขาก็บอกว่าอาจจะถูกหักคะแนนค่ะอะไรเงี้ย
ซึ่งเราก็อายคนที่อยู่รอบๆนะ
อายค่ะอายค่ะเพราะว่าอาจารย์คือข้อสอบมันก็ยากอยู่แล้วอะเราก็กำลังทำข้อสอบอยู่อะเราจะต้องแบบมานั่งกังวลกับว่าเราจะถูกไล่ออกจากห้องสอบไหมเราจะถูกหักคะแนนไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นก็ยังดีที่แบบมีสติที่แบบหลังจากตรงนั้นก็คือเออไม่ว่าจะหักหรือไม่หักก็ตามขอให้ฉันทำได้ดีที่สุดก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าผลคะแนนออกมามันเกินแต่ที่เกินไปก็ไม่รู้นะว่าเกินเนี่ยมันหักคะแนนหรือยัง
เนี่ย ค่ะค่ะ หักหรือยัง
<laughs> ใช่ ก็ดีแต่คือเราจะต้องโฟกัสในกรณีที่มัน worst case อะค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าหนูไม่ผ่านเพราะว่าถูกหักคะแนนการแต่งกายจริงๆอะแล้วหนูจะต้องไปรอสอบใหม่อีกสมัยหน้า
อืมใช่
คนแล้วคนอื่นที่เขาไม่ได้มีกำลังทรัพย์กำลังพอที่จะรอเวลานั้นน่ะมันจะได้รับความเสียหายแค่ไหนกับการ
เนี่ย มันเสียโอกาสด้วยฮะ
ที่คำวินิจฉัยออกมาช้าอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นออกมาช้าเพราะอะไรเราก็ต้องมาดู
อืม
เจ้าพนักงานแจ้งว่าประธานบลพไม่ว่าง
ค่ะ
กระบวนการทุกอย่างอยู่ชะงักเลยค่ะอาจารย์แม้กระทั่ง คำสั่งรับรองคุ้มครองชั่วคราวที่จะออกมาได้ตามมาตรา18ไว้ตามมาตรา20อะค่ะก็ออกมาไม่ได้เพราะว่าประธานบลพขาดไปจะเห็นว่าพอประธานบลพขาดไปประชุมก็ไม่ได้ออกคำวินิจฉัยก็ไม่ได้ออกคำคุ้มครองชั่วคราวก็ไม่ได้
ค่ะ อืม
ไม่มีทำได้เลยค่ะถ้าประธานบลพไป
ค่ะ เรื่องนี้ฟ้องศาลปกครองได้ไหมคะ
ฟ้องได้หนูว่าฟ้องได้ค่ะ
อืม ค่ะแต่บังเอิญเนี่ยในที่สุดหลังจากสอบไปแล้วเนี่ยกรรมการวรพก็วินิจฉัยออกมานะคะเขาวินิจฉัยว่ายังไงฮะ
ก็เขาก็วินิจฉัยว่า สิทธิในการแต่งกายตามเพศสภาพค่ะเป็นสิทธิในการกำหนดอัตลักษณ์ทางเพศซึ่งถือเป็นสิทธิในความเป็นส่วนตัวของบุคคลตามรัฐธรรมนูญที่กฎหมายเนี่ยที่บุคคลทุกคนแม้กระทั่งรัฐเนี่ยจะต้องให้ความรับรองคุ้มครองอย่างเท่าเทียมกัน แล้วก็ สิทธิการใช้สิทธิในการแต่งกายตามเพศสภาพในการเข้ารับการอบรมไม่ว่าจะเป็นของสภาทนายเองหรือว่าสถาบันการศึกษาทุกที่เลยนะคะอาจารย์ถือว่าเป็นการกำหนดอัตลักษณ์ทางเพศในการใช้สิทธิในการแต่งกายตามเพศสภาพในสถานศึกษาอันถือเป็นส่วนหนึ่งของการใช้สิทธิในการศึกษาตามรัฐธรรมนูญอีกเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
ที่ทุกคนจะต้องได้รับการคุ้มครองอย่างเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่เขาไม่ให้หนูแต่งกายตามเพศสภาพแล้วทำให้หนูส่งผลให้หนูเนี่ยไม่ได้เข้าถึงผลประโยชน์ทางด้านการศึกษาก็เหมือนเขากำลัง จำกัดแบ่งแยกหรือว่าขัดขวางสิทธิ์
อ่า จำกัดสิทธิ์อ่า
ใช่ในการได้รับการศึกษาของเราอีกทอดหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นสถานศึกษา ที่ <laughs> ทุกที่
ใช่
จะมีการเลือกปฏิบัติแบบนี้ไม่ได้แต่ยังคงมีอยู่ในสังคมไทยนะคะ
มีอยู่ค่ะมีหลายมหาลัยส่วนใหญ่เลยค่ะอาจารย์ที่ยังไม่แก้กฎระเบียบ
ยังไม่ยอมรับแล้วก็ใช้กฎระเบียบของตัวซึ่งจริงๆแล้วขัดรัฐธรรมนูญนะคะ
ขัดค่ะ
รัฐธรรมนูญเนี่ย ส่งเสริมความเสมอภาคผัดพรบความเท่าเทียมระหว่างเพศด้วย
ขัดพรบนี้ด้วย ซึ่งอาจารย์ หลายคนไม่รู้ว่าพรบนี้มีโทษทางอาญานะ
ค่ะ ค่ะมีโทษทางอาญาเลือกก็157ได้นะคะ
ใช่ด้วยค่ะ
ในการที่ละเว้นการปฏิบัตินะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ถือว่าได้พูดคุยกับน้องโรมนะคะซึ่งมีประสบการณ์ตรงในเรื่องของการร้องเพื่อสิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะที่อยากจะถ่ายทอดให้เราฟังแล้วก็ตามพรบความเท่าเทียมระหว่างเพศพุทธศักราช
ค่ะ
2558 เนี่ยทำให้น้องโรมสามารถเข้าถึงความเป็นธรรมได้ในที่สุดนะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องโรมสำหรับวันนี้รายการ Lady and Family ทาง BMC TV ต้องขอลาไปก่อนเพราะว่าพวกเรา ซอนเชียนนะคะสโมสรซอนต้ากรุงเทพ6ก็ ส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์วันนี้